สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทดลองนะครับต่อตัว พี แอล ซี นะครับเป็นของยี่ห้อ Xinje นะครับเป็นวันนี้เราจะทดลองเป็นตัว XD3 นะครับต่อเข้ากับ Expansion นะครับที่รับ Weighing นะครับ ตัว Expansion ก็จะเป็น อี สอง ดับเบิลยู ที A นะครับตัวนี้ก็จะต่ออ่า load cell ได้สองตัวนะครับวันนี้เราก็ต่อ load cell ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โอเคครับทีนี้มาดูที่โปรแกรมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างโปรแกรมนะครับเป็นการ calibrate นะครับ ขั้นแรกนะครับถ้าเรา on เอ็ม สิบเอ็ด นะครับจะเป็นการ zero นะครับ zero weighing นะครับ เดี๋ยวผมเอา นี่นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ตัว ไอ ดี หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเรากด on เพื่อเคลียร์ให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ เมื่อเคลียร์ให้เป็นศูนย์ใช่ไหมครับให้เรามากด on เอ็ม ศูนย์ เพื่อที่จะเข้าโหมด calibrate นะครับ เมื่อเข้าโหมด calibrate ให้เรายกตุ้มน้ำหนักของเรานะครับเข้า นี่นะครับเมื่อยกตุ้มน้ำหนัก นะครับ สิบกิโลนะครับ พอ ยกตุ้มน้ำหนักสิบกิโลเสร็จปุ๊บให้เรามากรอกที่ เอช ดี ศูนย์นะครับตามน้ำหนัก ตุ้มน้ำหนักมีขนาดสิบกิโลแล้วก็ใส่สิบกิโลนะครับ จากนั้นมากด on y หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ จะรอ timer จนครบนะครับปุ๊บเท่านี้น้ำหนักก็จะวัดได้สิบกิโลนะครับทีนี้ผมลองเอา ออกนะครับก็จะกลับมาเป็นศูนย์ นะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ